สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระมหาประการชัย ปการชโย ท่านประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่าน บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจผ่องใสพร้อมทั้งได้ เกริ่นนำระลึกนึกถึงพระคุณของมหาปูชนียาจารย์ ก่อนที่คณะประธานฝ่ายฆราวาสจะได้ร่วมกันถวายพานธูปเทียนแพ พานพุ่มมงคล และพานดอกไม้ เพื่อร่วมสักการะ ณ แท่นหน้ารูปมหาปูชนียาจารย์ นำโดยกัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรแพงศรี ราธิจิต กัลยาณมิตรศรีพร กัลยาณมิตรแคทเธอรีน พรทิพย์สวัสดิ์ กัลยาณมิตรด็อกเตอร์ทิโมธี เลเทอร์ และกัลยาณมิตรด็อกเตอร์เพ็ญนภามานิต โชติพิสิทธิ์ จากนั้นทุกท่านร่วมกันรับชมสื่อวันมหาปูชนียาจารย์ ทั้งยังได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนา และพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย โดยมีกัลยาณมิตรคำแพงโสภา และกัลยาณมิตรวันนีเกตแก้ว เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าไตรถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้พร้อมใจกันถวายปัจจัยแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่พระครูภาวนานันทวิเทศ อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายออเรกอน ส่วนในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น ทุกท่านได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ค่ะ